เราก็มาดูเร็วๆกันอีกรอบนึงนะคะ วันที่ 11 ของการทำงานนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีทาวงกบนะคะ ทาขอบบัวค่ะ แล้วก็มีทาเหล็กดัดนะคะ อันนี้ก็จะมีทาเหล็กดัดด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวออกมาดูข้างนอกห้องนะคะ นอกห้องของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นห้องมุมนะคะ ตรงนี้เลย ห้องมุม เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนะคะ เข้ามาในห้องก็นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขนาดห้อง25ตารางนะคะ มีแอร์มีเฟอร์ยื่นกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ห้องไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะทำใหม่ทั้งห้อง พื้นปูใหม่ สีทาใหม่ ฝ้ารื้อทำใหม่หมดนะคะ สายไฟเดินใหม่ค่ะ ก็สุขภัณฑ์ใส่ให้ใหม่ประตูใหม่คือใหม่ทั้งหมดเลยนะคะประมาณ 90% นะคะคือใหม่หมดเลยนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะทักเข้ามาเบอร์ 0909897810 นะคะจำนวนจำกัดนะคะนี่จะเป็นระเบียงด้านนอกค่ะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะอยู่นะคะแล้วก็อันนี้เรากำลังเตรียมพื้นนะคะเตรียมผนังในการทาสีจริงนะคะอีกหนึ่งรอบค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีทาภายนอกทาสีเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะเข้ากับประตูสีขาวนี่เลยนะคะอันนี้ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เจาะเพิ่งมาเจาะเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะส่วนข้างในนะคะข้างในด้านในนี่ค่ะก็กระเบื้องพื้นห้องน้ำเราก็ปูให้ใหม่แล้วนะคะสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ชักโครกนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นฝ้าเนี่ยค่ะเราก็ทาสีเป็นสีขาวนะคะ ก็ขาวห้องจะได้ดูโปร่งสะอาดนะคะแล้วก็น่าอยู่ส่วนลักษณะตึกนะคะลักษณะตึกของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะจะเป็นตึกสีเทานะคะคาดด้วยสีขาวค่ะก็จะเป็นตึก5ชั้นนะคะอันนี้ก็จะอยู่ชั้น5ห้องมุมนะคะลมเย็นมากๆด้วยนะคะตอนนี้จะเห็นไหมว่าลมพัดผมปลิวเลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูข้างในห้องแบบเร็วๆอีกรอบนึงนะคะฝั่งนี้ค่ะเราก็สามารถตั้งโซฟาได้นะคะนี่ค่ะ ฝ้าด้านบนนะคะทำเรียบร้อยสวยงามมีแอร์ให้มีเฟอร์ให้นะคะส่วนฝั่งนี้เราสามารถตั้งเป็นเตียงนอนได้นะคะตอนนี้เราย้ายมาอยู่ด้านนอกนะคะย้ายมาอยู่ตรงกลางฉะนั้นของมันก็จะดู อยู่ตรงกลางนะคะเพราะว่าข้างๆเราก็เคลียร์นะคะเพื่อที่จะว่าทาสีนะคะนี่เราทาสีจริงไปแล้ว2รอบนะคะสนใจนะคะโทรเข้าเบอร์ 0909897810 จำนวนจำกัดนะคะนี่ค่ะ นี่ช่างเขากำลังช่วยกันทาสีตรงด้านนอกเนี่ยค่ะสวยงามมากเลยนะคะ